今日もジェイアール西日本をご利用くださいましてありがとうございます。この電車はひかり号博多行きです。
ย้อนกลับไปในช่วงที่โครงการชินคันเซ็นกำลังก่อสร้างช่วงแรกๆนั้น สื่อต่างๆ ต่างตั้งชื่อให้โครงการนี้ว่ากำแพงเมืองจีนแห่งญี่ปุ่น คือหมายถึงความยิ่งใหญ่ แต่เสียแรงเปล่าแน่ๆ หลังจากนั้นไม่นานทุกคนก็เรียนรู้ที่จะหุบปากแล้วก็นั่งอยู่เฉยๆ ซึ่งมันเป็นการนั่งเฉยๆบนรถไฟความเร็วสูงที่สุดในโลกในขณะนั้น เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ รถไฟความเร็วสูงสองขบวนแรกออกเดินทางจากมหานครโตเกียวและกรุงโอซาก้า มุ่งหน้าสู่อีกเมือง หลังจากเปิดใช้งาน ความต้องการของผู้โดยสารก็มีมากขึ้น มากขึ้น แล้วก็มากขึ้น ทำให้มีการสร้างส่วนต่อขยายตามมาหลายสายครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศญี่ปุ่น ชินคันเซ็น ภาษาอังกฤษคือ The New Main Line หรือที่แปลเป็นภาษาไทยว่าสายหลักใหม่ มีชื่อเล่นคือรถไฟหัวกระสุน เพราะว่ามีความเร็วและส่วนหัวที่มีลักษณะคล้ายกับกระสุน เป็นรถไฟความเร็วสูงสายแรกของโลก และยังเป็นต้นแบบของรถไฟความเร็วสูงหลายแห่งทั่วโลก เช่น ที จี วี ของฝรั่งเศส เอช เอช อาร์ ของจีน และ ที เอช เอส อาร์ ของไต้หวัน ชินคันเซ็นมีชื่อเสียงเรื่องความตรงต่อเวลา ความรวดเร็ว ความปลอดภัย สะดวกสบาย และเทคโนโลยีสุดก้าวหน้าของประเทศญี่ปุ่น ช่วยย่นระยะเวลาในการเดินทางได้เป็นอย่างมาก เชื่อมโยงเมืองใหญ่ๆและภูมิภาคห่างไกลเข้าด้วยกัน ปัจจุบันเจ้าของคือ Japan Railway Construction Transport and Technology Agency และเดินรถโดย ห้า บริษัทในกลุ่มบริษัท Japan Railways Group หรือที่รู้จักกันทั่วไปว่า เจ อาร์ รถไฟชินคันเซ็นเปิดให้บริการมามากกว่า ห้าสิบ ปี มีผู้โดยสารใช้งานมาแล้วมากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านคน ยังไม่เคยมีอุบัติเหตุที่ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากการตกรางหรือการชนกัน จุดเริ่มต้น ในกลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ รถไฟสายโทไคโด ซึ่งเป็นรถไฟทางไกลดั้งเดิมสายหลักของประเทศญี่ปุ่น มีปริมาณผู้โดยสารเกินกว่าความสามารถที่รถไฟจะรองรับได้ ทางการจึงมีความคิดจะพัฒนารถไฟรูปแบบใหม่ ให้วิ่งได้เร็วขึ้น ขนคนได้มากขึ้น และที่สำคัญทันสมัยและเก๋ขึ้น กระทรวงการรางของญี่ปุ่นจึงรื้อแผนชินคันเซ็นที่เคยมีการเสนอขึ้นมาตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ซึ่งตามแผนเก่านั้นมีแผนจะขุดอุโมงค์ไปถึงเกาหลี วางทางไปถึงปักกิ่ง และยาวไกลไปจนถึงประเทศสิงคโปร์ แต่แผนต้องล้มเลิกไปหลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เนื่องจากสภาพความเสียเปรียบในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองของญี่ปุ่น รถไฟแบบดั้งเดิมนั้นจะมีขนาดรางที่แคบคือ หนึ่งจุดศูนย์หกเจ็ด เมตร และทางวิ่งไม่ได้เป็นทางเส้นตรงเสมอๆ ทำให้การที่จะเพิ่มความเร็วของรถไฟเป็นไปได้ยากและไม่ปลอดภัย จึงมีความจำเป็นที่จะต้องขยายรางให้กว้างขึ้น โดยกว้าง หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร เพื่อให้รถไฟวิ่งได้เร็วขึ้น เมื่อรถไฟวิ่งได้เร็วขึ้นนั้น ทางวิ่งก็จะต้องเป็นทางตรงมากขึ้น โค้งให้น้อยที่สุด จึงต้องเจาะอุโมงค์ทะลุผ่านภูเขา วิ่งบนทางยกระดับหรือใต้ดิน เพื่อไม่ให้มีจุดตัดกับระบบการจราจรอื่นๆใดๆแบบที่รถไฟดั้งเดิมมี เพื่อความปลอดภัยและความคล่องตัวในการเดินรถ สาเหตุนี้ที่กล่าวมาทั้งหมด จำเป็นที่จะต้องมีการสร้างทางวิ่งใหม่ เพื่อเป็นทางวิ่งของรถไฟชินคันเซ็นโดยเฉพาะ ช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ คนญี่ปุ่นมองว่ารถไฟจะเป็นสิ่งล้าสมัยในไม่ช้า จะถูกแทนที่ด้วยการเดินทางด้วยเครื่องบินบนท้องฟ้า และรถยนต์บนทางหลวง ในแบบที่เกิดขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกาและประเทศยุโรป ชินคันเซ็น คือโปรเจกต์แห่งความทะเยอทะยาน กับแผนระบบรางที่ก้าวกระโดดที่สุดแห่งศตวรรษ ที่จะมีรถไฟที่สามารถวิ่งได้เร็วเกือบสองเท่าของรถไฟที่มีอยู่ในขณะนั้น ชินจิ โซโกะ ประธานการรางแห่งประเทศญี่ปุ่นในขณะนั้น ยืนกรานว่ายังไงรถไฟความเร็วสูงก็เป็นความคิดที่จำเป็น และเป็นสิ่งที่จะต้องผลักดันให้เกิดขึ้นให้เป็นจริงให้ได้ มีการอนุมัติในเดือนธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด สำหรับโครงการเฟสแรกที่เรียกว่าสายโทไคโดชินคันเซ็น เส้นทางระหว่างกรุงโตเกียวและเมืองโอซาก้า เริ่มการก่อสร้างในเดือนเมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า โดยงบประมาณที่ตั้งไว้คือ สองแสนล้านเยน แต่ทว่างบประมาณจริงๆที่ใช้ไปนั้นมากถึง สี่แสนล้านเยน คือเกือบสองเท่าของงบประมาณที่มีการคาดการณ์ไว้ เมื่อเรื่องงบประมาณนี้กระจ่างมากขึ้น ชินจิ โซโกะ จึงตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งเพื่อแสดงความรับผิดชอบ อีกคนคือ ฮิเดโอะ ชิมะ หัวหน้าวิศวกรแห่งการรางแห่งชาติญี่ปุ่น ก็ลาออกกับเขาด้วยโทไคโดชินคันเซ็น เปิดให้บริการในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตรงกับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ทันเวลาพอดีกับการเปิดการแข่งขันโอลิมปิกครั้งที่ สิบแปด ที่จัดขึ้นที่กรุงโตเกียว โดยปีนั้นญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพ รถไฟดั้งเดิมนั้นใช้เวลาจากโตเกียวโอซาก้าประมาณ หก ชั่วโมง สี่สิบ นาที แต่ชินคันเซ็นรุ่นแรกในซีรีส์ศูนย์ใช้เวลาเพียง สี่ ชั่วโมง ทำให้สามารถเดินทางไปกลับระหว่างสองเมืองภายในหนึ่งวันได้ รถไฟซีรีส์ศูนย์ทำความเร็วสูงสุดได้ สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อมาได้มีการเพิ่มเป็น สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เส้นทางห่างไกลระหว่างเมืองถูกย่นให้สั้นลง ผู้บริหารบริษัทสามารถนั่งรถไฟไปประชุมที่โอซาก้าและกลับบ้านที่โตเกียวภายในหนึ่งวันได้ การย่นระยะเวลานี้เปลี่ยนแปลงลักษณะการทำธุรกิจและวิถีชีวิตของผู้คนไปเป็นอย่างมาก ความเร็วและความถี่ในการให้บริการทำให้รถไฟชินคันเซ็นประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในระยะเวลาอันรวดเร็ว ภายในเวลาไม่ถึง สาม ปี มีผู้โดยสารใช้งานถึง หนึ่งร้อย ล้านคน และแตะ หนึ่งพัน ล้านคนในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก จากนั้นรถไฟชินคันเซ็นก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่งของการฟื้นตัวหลังสงครามโลกของญี่ปุ่น และยังกลายเป็นต้นแบบของการเดินทางมิติใหม่ที่มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของญี่ปุ่นให้เติบโตเป็นเท่าทวีคูณ สายต่างๆ นอกจากสายโทไคโดที่วิ่งระหว่างโตเกียวกับชินโอซาก้าซึ่งเดินรถโดย เจ อาร์ Central นั้น ต่อมามีการสร้างชินคันเซ็นสายอื่นๆเชื่อมต่อ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า สายซันโยจากชินโอซาก้าถึงฮากาตะเปิดให้บริการ ซึ่งขยายการเดินรถจากโอซาก้าไปทางทิศตะวันตกผ่านโอโกยามะ ฮิโรชิมะ ถึงสถานีฮากาตะที่เมืองฟุกุโอกะ เดินรถโดย เจ อาร์ West ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง มีสองสายใหม่เปิดให้บริการคือ สายโทโฮคุ จากโตเกียวไปทางตะวันออกเฉียงเหนือถึงชินอาโอโมริ และสายโจเอสึซึ่งเริ่มจากโอมิยะในสายโทโฮคุแยกขึ้นไปทางตะวันตกเฉียงเหนือถึงนิอิกาตะ โดยทั้งสองสายมี เจ อาร์ East เป็นผู้เดินรถ โฮคุริคุชินคันเซ็นเปิดให้บริการเฟสแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยต้นสายเริ่มจากสถานีทากาซากิของชินคันเซ็นสายโจเอสึไปทางตะวันตกถึงคานาซาวะ สายนี้มีผู้เดินรถสองเจ้าคือ เจ อาร์ East ดูแลจากสถานีต้นทางซากาซากิถึงสถานีโจเอสึเมียวโกะ และ เจ อาร์ West จากโจเอสึเมียวโกะถึงปลายทางคานาซาวะ คิวชูชินคันเซ็นเปิดเฟสแรกในปี สองพันสี่ ต่อจากสายซานโยที่เมืองฟุกุโอกะสถานีฮากาตะ วิ่งลงทางทิศใต้ของเกาะคิวชูถึงคาโกชิมะชูโอะ โดยมี เจ อาร์ คิวชูเป็นผู้เดินรถ ฮอกไกโดชินคันเซ็นเปิดให้บริการเฟสแรกในปี สองพันสิบหก จากปลายทางของชินคันเซ็นสายโทโฮกุที่สถานีชินอาโอโมริถึงชินฮาโกดาเตะโฮกุโตะเดินรถโดย เจ อาร์ ฮอกไกโด นิชิคิวชูชินคันเซ็น เปิดให้บริการปี สองพันยี่สิบสอง จากทาเคโอะออนเซ็นถึงนากาซากิ เดินรถโดย เจ อาร์ คิวชู สายนี้ไม่ได้เชื่อมต่อกับชินคันเซ็นสายหลักใดๆ แต่ในอนาคตจะมีแผนไปเชื่อมกับคิวชูชินคันเซ็น มินิชินคันเซ็น คือรถไฟความเร็วสูงที่ใช้ทางรถไฟดั้งเดิมถูกปรับเปลี่ยนระบบรางแบบแคบให้เป็นรางแบบมาตรฐานเพื่อทำความเร็วได้มากขึ้น แต่มินิชินคันเซ็นก็จะทำความเร็วสูงสุดจำกัดอยู่เพียง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น ปัจจุบันมินิชินคันเซ็นมีสองสายด้วยกัน ซึ่งทั้งสองสายเป็นส่วนต่อขยายออกไปจากชินคันเซ็นสายโทโฮคุ สายยามากาตะเริ่มจากฟุกุชิมะของสายโทโฮคุไปถึงชินโจะเปิดให้บริการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง และจากความสำเร็จของการปรับเปลี่ยนรถไฟแบบดั้งเดิมของสายยามากาตะไปเป็นมินิชินคันเซ็น ทำให้มีการเสนอโครงการมินิชินคันเซ็นสายที่สองคือ
สายอากิตะ
เริ่มจากสถานีโมริโอกะของสายโทโฮกุถึงอากิตะเปิดให้บริการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ส่วนต่อขยายที่กำลังก่อสร้าง สายฮอกไกโดจากชินฮาโกดาเตะโฮกุโตะขึ้นเหนือไปจนถึงซัปเปาโล คาดว่าจะเปิดให้บริการในช่วงปี สองพันสามสิบ ถึง สองพันสามสิบเอ็ด สายโฮคุริคุส่วนต่อขยายจากคานาซาวะลงมาทางตะวันตกเฉียงใต้ถึงซึรุกะ คาดว่าจะเปิดให้บริการในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ และอนาคตจะมีแผนต่อจากซึรุกะยาวลงมาบรรจบที่โอซาก้า จูโอชินคันเซ็นเป็นรถไฟความเร็วสูงรูปแบบแมกเลฟที่เวลาวิ่งนั้นตัวรถไฟจะลอยขึ้น ทำความเร็วได้มากขึ้น สายแรกของจูโอชินคันเซ็นคือโตเกียว นาโกย่า โอซาก้า เฟสแรกเริ่มก่อสร้างในปี สองพันสิบสี่ โดยจากเขตชินากาวะของโตเกียวไปนาโกย่าจะใช้เวลาเพียง สี่สิบ นาที ด้วยความเร็วสูงที่สุด ห้าร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเปิดให้บริการภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ส่วนต่อขยายจากนาโกย่าถึงโอซาก้าตามแผนบอกว่าจะเปิดภายในปี สองพันสี่สิบห้า ก็ยังไม่มีการเริ่มก่อสร้างแต่อย่างใด แต่ล่าสุดก็มีการขยับแผนให้เร็วขึ้นเป็นปี สองพันสามสิบเจ็ด ปี สองพันสิบสี่ เจ อาร์ Central รายงานถึงความล่าช้าเฉลี่ยทุกขบวนคือ ยี่สิบสี่ วินาที ซึ่งสาเหตุของความล่าช้าทั้งหมดถูกนำมาคำนวณ รวมถึงสาเหตุที่ควบคุมไม่ได้อย่างเช่นภัยพิบัติทางธรรมชาติ ตลอดระยะเวลาหลายสิบปีตั้งแต่มีการเดินรถมา ไม่เคยมีอุบัติเหตุที่ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากการตกรางหรือการชน ถึงแม้ว่าจะต้องเผชิญกับแผ่นดินไหวและพายุบ่อยครั้ง ตามรายงานมีการรายงานตกรางสองครั้ง แต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บรุนแรงหรือเสียชีวิต ครั้งแรกเดือนตุลาคมปี สองพันสี่ สาเหตุคือแผ่นดินไหวที่โจเอสึทำให้โจเอสึชินคันเซ็น แปด ตู้ตกรางทั้งหมดจาก สิบ ตู้ บริเวณใกล้กับสถานีนากาโอกะ เมืองนิอิกาตะ ซึ่งขณะนั้นมีผู้โดยสาร หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คนอยู่บนรถไฟ เดือนมีนาคมปี สองพันสิบสาม อากิตะชินคันเซ็นตกรางขณะมีพายุหิมะที่ไดเซ็น จังหวัดอากิตะ เทคโนโลยีของชินคันเซ็นนอกประเทศญี่ปุ่น ไต้หวันเป็นประเทศแรกที่ใช้รถไฟของชินคันเซ็น Taiwan High Speed Rail ให้บริการรุ่น เจ็ดร้อย ที Series ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ด้วยความเร็วสูงสุด สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถไฟความเร็วสูงรุ่น ซี อาร์ เอส สอง ของจีน สร้างโดย ซี เอส อาร์ ซือฟาง Local and Rolling Stock Corporation จากเทคโนโลยีที่ซื้อจากกลุ่ม Kawasaki Heavy Industries Mitsubishi Electric Corporation และ Hitachi ซึ่งเป็นเทคโนโลยีดั้งเดิมจากชินคันเซ็นรุ่น อี สอง หนึ่งพัน สหราชอาณาจักร รุ่น Class สามเก้าห้า Class แปดร้อย Bi-Mode Train และ Class แปดร้อยหนึ่ง อี เอ็ม ยู เอส ซึ่งฮิตาชิเป็นผู้ผลิตโดยเป็นการใช้เทคโนโลยีของชินคันเซ็นเช่นกัน สหรัฐอเมริกา Texas Central Railway ประกาศจะสร้างทางรถไฟความเร็วสูง โดยจะนำรุ่น เอ็น เจ็ดร้อย Series มาให้บริการ ซึ่งใช้ความเร็วสูงสุด สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ประเทศที่อาจมีโอกาสใช้เทคโนโลยีของชินคันเซ็นในอนาคต อินเดีย ออสเตรเลีย ไอร์แลนด์ บราซิล เวียดนาม และประเทศไทย ปัจจุบันชินคันเซ็นมีระยะทางทั้งหมดครอบคลุมรวม สองพันแปดร้อยสามสิบ กิโลเมตร ความเร็วสูงสุด สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งอยู่ในส่วนของสายโทโฮคุ ขบวนรถไฟประกอบยาวได้ถึง สิบหก ตู้ ตู้หนึ่งยาว ยี่สิบห้า เมตร ขบวนที่ยาวที่สุดยาวได้ถึง สี่ร้อย เมตร และเช่นเดียวกันทำให้สถานีรถไฟความเร็วสูงนั้นก็ต้องมีความยาวตามจำนวนตู้ของรถไฟด้วย ชินคันเซ็นสายซานโยและโทโฮคุจะมีช่วงที่ทำความเร็วสูงสุด สามร้อย ถึง สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สายอื่นๆนั้นมีความเร็วตั้งแต่ สองร้อยสี่สิบ ถึง สองร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ชินคันเซ็นสร้างผลประโยชน์อย่างมหาศาลให้กับประเทศญี่ปุ่น ทั้งภาคเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม อย่างที่ไม่มีโครงการใดๆจะทำได้มาก่อน ส่งผลต่อการพัฒนาพื้นที่ตลอดแนวทางรถไฟ และกลายเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก เนื่องจากนักท่องเที่ยวมีความสะดวกในการเดินทางระหว่างเมืองใหญ่ๆ ด้วยการเดินทางด้วยรถไฟนี้ ผู้คนได้ประหยัดเวลาไปแล้วกว่า สี่ร้อย ล้านชั่วโมง มีผลกับภาคเศรษฐกิจเป็นตัวเลข ห้าแสน ล้านเยนต่อปี ยังไม่นับรวมถึงพลังงานที่ได้ประหยัดไปแล้วอย่างมหาศาล ในทางสิ่งแวดล้อม มีการปล่อยพลังงานออกมาน้อยมาก หากเทียบกับการเดินทางประเภทอื่นๆ เช่น หากเดินทางจากโตเกียวไปโอซาก้า ด้วยชินคันเซ็นจะปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เพียง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับการเดินทางด้วยรถยนต์
今日も新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。